ที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชาวบ้านเนี่ยต่างมุงดูนะครับต่างมายืนมุงดูต้นกล้วยต้นกล้วยประหลาด นะครับซึ่งมีลักษณะ อย่างที่เห็นเนี่ยนะมีลักษณะชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับ พญานาคเนาะ นะครับคล้ายกับพญานาค ซึ่ง เครือนะครับเครือก็แปลกเนาะทำไมปกติแล้วมันจะตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือย้อนขึ้นไปข้างบน นะครับ ก็ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยเห็นต้นกล้วย ออกเครือแบบนี้มาก่อนนะครับ ทำไมปลีถึงชี้ขึ้นบนปกติจะ ลงล่างนะฮะ นะครับก็ตามความเชื่อเนาะนะครับชาวบ้านก็เชื่อว่า ต้นกล้วยนะครับนำโชคลาภมาให้กับชาวบ้าน นะครับซึ่งไปเกิดอยู่ในบ้านที่ไม่มีคนเจ้าของไม่อยู่นะครับเจ้าของ ย้ายไปอยู่กับลูกๆที่กรุงเทพนะครับ นะก็ตาม คอหวยก็ไม่พลาดนะครับนำ แป้งมาทาถูทาถูแล้วก็ส่องหาเลขเด็ด นะครับ
ที่บ้านเพิ่นเนาะ บ้านยังก็จะออกก็ออก
สิบ
หวี
สิบหน่วยได้สองหวีเก้าหน่วยก็ได้สองหวี
ผมว่ามันเอาเต็มเลย
เสี่ยวขึ้นหนาคนบ่
โอ้ยหาอย่าไป
ส่องดูแม่แม่ส่องให้หน่อยแม่ตรงทาแม่เห็นเป็นเลขอะไรไหม
เลขยังน้ำมุกตาดีอ่ะ
ยังไหวอยู่
ที่เขาเนาะ เป็นยาง
ผู้ผมบ่ได้ขายผมอยู่
นี่เบิ่งเอารถนี่เป็นยางนี่ นี่นี่เห็นมั้ยน่ะเป็นยางนี่นี่ เบิ่งบ่
จะได้ค่ะ
สามบ้านยัง
แล้ววันนี้มันบ่มีห้อยแตกเนี่ยบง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 ปีออกบ่มีห้อยแตก
บ่มันก็เห็นจากของแน่นอนละทัน โอ้ยมีนั่นอุกขาด
ซึ่ง กล้วยเนี่ย นับแล้วจะมีอยู่สามสิบแปดลูก นะครับมีอยู่สี่หวีนะครับสี่หวีสามสิบแปดลูก แล้วก็หัวปลีที่ชี้ขึ้นฟ้านะครับอีกหนึ่งหัว นะครับกล้วยสามสิบแปดลูก อยู่ กล้วยมีสี่หวี นะครับมีสี่หวีมีสามสิบแปดลูก นะครับมีหัวปลีหนึ่ง สามสิบแปดลูกไปตรงกับเลขอะไรนะครับไปตรงกับเลข ที่จุดธูปเสี่ยงทาย ที่ หลักกิโลเมตรจอมปลวกที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะอันนี้อยู่โคราชนะครับ ได้เลขเดียวกันเลยเหลือเชื่อไหมฮะ เลขเดียวกันเลย นะครับ ที่หลักกิโลเมตรจอมปลวกเนี่ยจุดธูปได้แปดสามนะครับซึ่งหากเอาเลข ในหลักกิโลเมตรนะฮะสองตัวเนี่ยมารวมกันได้สามแปด นะครับแล้วเรามาดูที่ ต้นกล้วยพญานาคเนี่ย นะครับ กล้วยมีสามสิบแปดลูกโอ้โหเป็นเลขที่ตรงกันมากเลยนะเลขตรงกันมากเลขสวยด้วยนะ สามแปด แปดสาม สามแปดนะครับเลขสวยด้วย นะชาวบ้านก็เอาเลขตัวเนี้ย ไปเสี่ยงโชคกันนะครับมาลุ้นกันเย็นนี้นะครับมาลุ้นกันเย็นนี้นะฮะ นะครับวันนี้ก็วันที่สิบหกแล้วนะครับ เย็นนี้เรามาลุ้นกันว่าเลขตัวเนี้ยที่ว่าดังๆเนี่ย จะเข้าหรือเปล่า โอเคนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนเย็นนี้ขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ